สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องผ่านทางช่อง YouTube นะครับผม ช่องหนุ่มอิสานรถซิ่งนะฮะ
เฮ้ยวันนี้มีหนังไหม
นี่ครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างก๊อฟนะครับผมทีมงานแมคโครรถขุดสายซิ่ง
วะ
เกเรื่องนี้
นี่อ่ะเนี่ยไม่จ่าหนัง
เกียรติมา
นี่กล้วยหอม
เตะชาตรี
นี่
นี่ครับผม บ้าน ทีมงานรถขุดสายซิ่งครับผม วันนี้จอดซ่อม5 คันนะครับผม มีร็อกกี้4 คันแล้วก็ฮีโน่1 คัน วันนี้ช่างก๊อฟจะมา ติดเทอร์โบนะครับ ให้กับเจ้าร็อกกี้ 195นะ
โคราคานะครับ ดู
นี่ครับผม
195
จับเพื่อนๆกัน ดีเจดีเจอ่ะโอ้ยอ่ะจุ๊บ
นี่ครับผม
การลูกพี่ล้างก่อน
ต้องรับเลย
ทีน้ำล้างอันนี้เลย
ตอนนี้กำลัง
ไม่รู้
ล้างในนี่ให้หมดไอ้นี่
เชื่อม นะ
เล็ก แล้วก็ใส่เลย
ช่างก๊อฟนี่เป็นทุกอย่างครับผม
ทำไอ้นั่นไอ้นั่นก็เป็นนะครับ
ที่สะดวง
นี่ฮะ
เอาที่สะดวงไปหรอ
นี่อบตตีครับอบต
เมียเราเมียก็เป็น
ขายตำแหน่งมาออก6 ล้อครับผมนี่
เดี๋ยวมึงเบิด
อบตครับผม นี่ก็พากันกิน กับข้าวเที่ยงครับ ใส่หมู
ใส่หมู
เป็ดก็มี ครับ
เป็นช่วง อยู่ในช่วงปิดฤดูกาลนะครับผมปิดฤดูกาลปี65
ตอนนี้เขาเช็ครถเช็คสภาพ
ตอนนี้เช็คระบบนะครับผม
เออวะ
เตรียมเช็คเครื่อง หลังปีใหม่ เจอกันแน่นอนครับผมกับทีมงานรถขุดสายซิ่ง ฝุ่นตรงไหนก็รดน้ำกันหน่อยครับมีแต่รถแรงๆ <laughs> โอ้
ขนาดเลยไอ้พึ่งไอ้พึ่ง
เห็นแต่คาเรง นี่ครับทุกคันเนี่ยถอดอะไรทุกคันครับผม ไม่ว่าจะเป็น เจ้าร็อก
ประมาณไอ้พึ่ง
175นะ คันนี้ก็ ปั๊มนะครับผม
มันตัวเลย
ปั๊มเสียนะครับผมกำลังถอดนะ โดยฝีมือช่างรุ้งครับผม นี่175
มีคนให้กำลังใจด้วยอย่างเงี้ย
นี่ ช่างรุ้งกำลังถอดครับผม
เราประกอบ
เนี่ยมีแต่รถสวยๆครับทีมงานนี้
อะไรสุดเลย ไรสุดเลย
มือสองทั้งนั้นครับผมนี่ครับอะไร
มือแปดเลย
อันนี้อะไรเจ้าร็อกกี้นะครับผม175เหมือนกันคันสีฟ้านะ อันนี้ก็มาจากชุมพลบุรีนะ เจ้าคันนี้นะครับผม
เจ็บความเนาะ
คันนี้เหลือติดตั้งแผง A นะครับผมนี่กำลังติดตั้งนะ เดี๋ยวติดตั้งระบบ A ก็จะส่งไป น่าจะอำเภอกระสังนะครับผม คันนี้น่าจะไปอำเภอกระสัง47นะ 470,000นะโดยประมาณ คันนี้มัดจำไว้เรียบร้อยครับผม กับร็อกกี้175นะ เหลือตกแต่งภายในคันนี้ เดี๋ยวพาชมภายใน นี่ครับผม เดี๋ยวตกแต่ง ตอนนี้กำลังรื้อนะฮะ นี่เป็นรถของทีมงานรถขุดสายซิ่งนะครับผม
นี่มันถ่ายเทอร์โบนี่มันถ่ายเทอร์โบ
นี่ฮะเจ้าร็อกกี้
ถ่ายเทอร์โบก่อนยังไม่เห็นเทอร์โบเลย
คันนี้นะครับเป็นคันของเสียตีวันนี้เอามาเปลี่ยนแหนบนะครับแหนบหลัง สองข้างครับผม นี่เมื่อวานไปซื้อสเรกมาใหม่นะ นี่ครับผม เปลี่ยนแหนบนะครับต้องซื้อสเรกใหม่นะเพราะว่าตัวเก่ายาวครับผม ยาวเราเอาแหนบออกด้วยก็ ต้องซื้ออันสั้นนะ ตอนนี้ก็เสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับคันนี้
ตามจริงคนข้อเสียสีเขียว
นะครับ อันนั้นก็ปั๊มเสียนะครับผม
สีเขียวเทอร์โบครับ
ฮีโน่นะครับ ก็ประมาณอีก2 วันครับผมกำลังสั่งอะไรนะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชมเทอร์โบนะ ของเจ้าร็อกกี้195จานเทอร์โบอาจารย์
KX 50ผมซิ่ง
นี่ครับผม โอ้ช่วงปิดฤดูกาล แต่งเติมเสริมโลนะฮะให้รถดำนะครับผม เปิดฤดูกาลได้มันก็แน่นอนนะ
ไป2 ทุ่ม
คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมเก็บคลิปมาฝากพ่อแม่พี่น้องครับ
ยั ง วันนี้มีหนังไทยตรงไหน
เข้ามาแล้วช่วยกดติดตามนะครับผม
ชมไฮซาว
กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจทางช่องด้วยแล้วกันนะครับผม